เอาไหนดีอะ พี่ตะเปา โอ้ หมาแม่มึงดิ ดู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 ใครวะ อืมใครโดนวิ่งไล่ ใครตายวะ มาอยู่ อืมอ่า สเปาเอ และมาไปโกงเชี่ยอะไรตรงนั้น มันติดปลั๊กมันรออยู่ มันไปไม่ได้อะ เออสเปาวิ่งผ่านกู เอ้ยอยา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  แต่ป๊อปเป็นคนวิ่งเร็วอยู่แล้ว เฮ้ยเป็นไรไหมเพื่อน โอเค ไหนไหนไหน แล้วมันก็อยู่เฉยๆปะ เป็นเชี่ยของมึงวะ ไปไกลๆกูจะปั่น เออ ปะคานิวจะวิ่งไล่กูอีก ไม่ได้ยินหรอกมันอะ พอกูกูวิ่งเร็วอยู่แล้ว รอ เฮ้ย ปัดดัก ดิงละละไอเดะอีฟาฟาดิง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  รอปั่นให้เสร็จ ก่อนดีกว่า มาหาแม่มาสิ เชด้วยคิดจะโดนอีสเปาจุกก้น เอ้ ให้เค้กมันเด็กเหรอ มันออกมาจะเต็มสักทีเดี๋ยวเกมก็ช้าตกก็เต่า ดูเร็ว แล้วก็มาอีกหนึ่งเครื่อง อีกหนึ่งเครื่อง มาหาแม่มือเต้ กระตายวะ เฮ้ ไอเหลี่ยมแล้วมึงไปต่อหน้าอะไรกู ไอเหลี่ยมเอ้ยเอ้ยมึงอ่าน มึงมันจะพากูไปไหนอย่าดึงกูไอ้ยัตตา ต้องปั่นแล้วแม่งก็เยอะเยอะ ทำไมเอ้า ไอเหลี่ยมมันก็จะคอยรอ แก๊งชิว แก๊งชิวให้กูปั่น แก๊งชิวให้กูปั่นอีสปามือมารออะไรหน้าประตู โดนหมาวิ่งไล่ อ้าวกูโดนหมาวิ่งไล่สมน้ำหน้า กูไม่เกี่ยวเด้อว่างอยู่กูไม่ว่างว่ากูปั่นอะไรอยู่ก็เอทำหน้าที่มึงก่อน เขาก็ไปสเปา มา เฮ้ย อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จเพื่อนปั่นอยู่ ทำหน้าที่อยู่นะคะ ขอทำหน้าที่ก่อน มาแม่มึงดิ อืม กูไม่เกี่ยวเด้อ รอไปทางกูนี่ ใครวะ จ้า เอ๊ะ เอ๊ะเค้กมันกินเพื่อน คือไม่